ก็ต้องสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับน่าจะหานี้แหละ พอดูจากมุมมองอันนั้นต้องไปตรงนี้เท่านั้น เอาแอมเบอร์มาเป็น เพื่อน
Are you here to spy on me?
Uh, no, I was just worried you might be in trouble.
เอา แอมเบอร์ น้องแอมเบอ ร์
Not yet. It takes two to tango.
น้องซินหยาน
Shall we?
Uh, huh?
อ่ะ เท่าไหร่เนี่ยลืมดูตู้ด้วย หกสิบเจ็ดอ่ะ หกเจ็ดแล้วนะ หกแปด หกแปด หก เก้า
This was once part of a ceremony for aristocrats to show off their stature.
หกเก้าไปแล้ว อันนี้ไม่มีการันตีนะฮะ
Now it's just a private pastime.
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแล้ว ไปแปดสิบ
Vengeance will be mine!
สีทองมาแล้ว ยูล่า ยูล่า
As a descendant of a fallen ancestry,
เจ็ดเอ็ด
I alone must break free from the chains of revenge.
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกโอ้โรซาเลียเจ้าเจ้าเจ้า อะไรอ่ะ
Rack and ruin!
เจ็ดเจ็ดเหรอ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ มาโลที่เจ็ดสิบเก้า
Are you here to spy on me?
Uh, no, I was just worried you might be in trouble.
ไม่ได้โรซา เลียแล้ว แต่รุดเลนไป นะ
Not yet.
ให้ตายเหอะ
It takes two to tango. Shall we?
Uh,
No
huh?
ฉันจะไม่หยุดแค่นี้ ไป เฮ้ย เฮ้ย ยูล่า เฮ้ย ขอสองตัวเลยได้ไหม เท่าไหร่วะ เฮ้ยนี่ปลด ต้องให้โดนหนึ่งที
Dragon.
โลเท่าไหร่เนี่ยโล
Rex Lapis mustered his Adepti to restore peace to the land. They said that before he set out,
โคตรเอาอ่ะ
he spoke these words.
พอพอ จูล่าซีหนึ่ง เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้นะ เฮ้ย ยูล่าคราวนี้แล้วก็สิบกว่าโลเอง เย็ดเข้ ยูล่ายังเอา แล้วก็เคอร์ชิงกลุ่มดาวแรกได้อะไรอ่ะ สร้างความเสียหายไฟฟ้า โอ้ เยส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  พรตะวันกลุ่มดาวมาแล้วกลุ่มดาวมาแล้วกลุ่มดาวแรก เราจะมัวรีรออะไรกันล่ะเอากลุ่มดาวสองไปเลยสิ โรซาเลีย ขอโรซาเลียแล้วกัน โอ้ดีมากยูล่าเนี่ยแหละเจอให้สุดก็สุดไปเลยยูล่า โรซาเลีย นั่นก็เก็บ stack รอน้องหอกที่จะมาตู้ถัดไป นี่โอ้ใช้ได้ใช้ได้คัดห้าแล้วมั้งเนี่ย ผมมากระดวงจริงๆ โรซาเลีย โรซาเลียโอ้ย โรซาเลียตัว โรซาเลีย โรซาเลียโรซาเลียโรซาเลียหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคโนเอลดาวเท่าไหร่เลย โรซาเลีย โรซาเลียดีมาก โอ้ ได้ดั่งใจมากเลย ฉันต้องไปดูที่ร้านค้า ฉันจะต้องแลก ได้สิบสี่ อีสิบสี่โลหรือ สตาร์ดัสสามสองอ่ะวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะ ไม่อ่ะ อีกหกวันหกวันก็จะกดอีก ปรับ โอ้ธนูอะไรอยู่อ่ะ เคยมีไหมเนี่ย โอเค เก็บสแต็กรอตู้หน้า โรซาเลียได้ไหม โอ้ยโรซาเลียจ้ะ มันกี่โลกันแล้วเนี่ย กดมานี่ไม่ได้นับเลย โรซาเลีย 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 ฉันอยากได้โรซาเลีย เฮ้ย บ้าไปแล้ว อ้าอู้โมนา จะได้จะได้ วันนี้ กระต่ายฟรีของเราท้องสามตัวฮะ แล้วว่าจะโยล่าทีสองแล้วแหละ ว่า กรีดเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย ร้านค้า หนึ่งลูก อ๋อ สายฟรีต้องพอแล้วแหละ ได้แล้วมอม่อ อ่า สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ